นางเอกของเราก็เป็นคนใจดีนะครับน้องสาวก็ค่อนข้างจะสนิทกันนะครับก็ได้พาคุณแฟนมาที่บ้านนางเอกของเราก็เลยดูแล take care ดีนิดนึงนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นพระเอกของเราเนี่ยกำลังจะไปบ้านคุณแฟนนะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่ามันทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งจะคบกันพระเอกของเราก็เลยออกลูกกลัวนิดนึงนะครับก็เลยถามคุณแฟนว่าพ่อกับแม่ของเธอไม่อยู่จริงๆใช่ไหมทางคุณแฟนก็รีบบอกเลยนะครับว่าแม่ของฉันเนี่ยออกไปเที่ยวต่างจังหวัดสองวันก็จะมีพี่สาวของฉันนั่นแหละอยู่บ้านพ่อพระเอกของเราได้ยินเรื่องพี่สาวก็เลยตกใจนิดนึงนะครับก็เลยได้ถามแล้วพี่ของเธอจะไม่ว่าอะไรหรอไม่หรอกพี่ของฉันเป็นคนใจดีเราสองคนก็ค่อนข้างจะสนิทกันด้วยเธอไม่ต้องกลัวหรอกนะจากนั้นทั้งสองคนก็เลยรีบเดินกลับบ้านนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับจ้าเอกกับพี่สาวทางด้านพี่สาวก็เลยเดินเข้ามาถามนะครับว่านี่ใครพระเอกของเราก็แอบตกใจนะครับแต่ว่าทางคุณแฟนก็ได้บอกไปว่าแฟนของฉันไงแต่ว่าทางพี่สาวก็ไม่มีอาการดุนะครับมีหนำซ้ำก็ยังส่งยิ้มให้ก็เลยได้แนะนำตัวนะครับพระเอกของเราก็เลยโล่งอกไปนิดนึงจากนั้นทางด้านคุณแฟนก็เลยชวนเข้าบ้านพระเอกของเราก็รู้สึกเกรงใจพี่สาวนิดนึงนะครับก็เลยได้ถามว่าจะเข้าไปกันเลยหรอทางด้านพี่สาวก็เลยได้บอกไปนะครับว่าเข้าไปเถอะเดี๋ยวฉันตามไปทำอะไรให้กินจากนั้นพระเอกของเราก็เลยเดินเข้าบ้านนะครับพอตกมาตอนดึกนะครับทางด้านพระเอกของเราก็นั่งรอกินข้าวนะครับส่วนสองสาวของเราก็ไปทำกับข้าวนะครับแล้วก็ยกมาเสิร์ฟพระเอกทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณไปนะครับจากนั้นทางด้านน้องสาวก็เลยแอบขี้โม้ว่าพี่สาวของเธอเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะลองชิมดูสิจากนั้นพระเอกของเราก็เลยลองชิมดูนะครับนั่นเลยครับมันก็อร่อยจริงๆทางด้านพระเอกของเราก็รีบชมไปเลยนะครับว่าทั้งสวยทั้งทำกับข้าวอร่อยเลยนะครับพี่สาวทางด้านพี่สาวของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าเธอชมฉันอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องสาวฉันก็งอนหรอกพระเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะทางด้านคุณแฟนก็ได้บอกนะครับว่าฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกถ้ามันอร่อยก็กินเยอะๆนะจากนั้นทางด้านพี่สาวก็เลยได้ถามทั้งสองคนนะครับว่าไปเจอกันมาได้ยังไงแล้วความสัมพันธ์ไปถึงไหนกันแล้วทางด้านแฟนพระเอกของเราก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าทั้งสองคนเพิ่งจะเจอกันในงานชมรมแล้วเราสองคนก็เลยตกลงลองคบกันแล้วเธอไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยหรือเปล่าเนี่ยยังเลยเราสองคนยังไม่ได้ไปไหนด้วยกันเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่เรามีเวลาอยู่ด้วยกันจริงหรอแต่มันก็ดีนะฉันละอิจฉาพวกเธอจริงๆฉันเองเป็นพี่พวกเธอแท้ๆแต่ว่ายังไม่มีแฟนเลยพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนิดนึงนะครับก็เลยได้ถามไปว่าพี่สวยขนาดนี้ยังไม่มีแฟนจริงๆหรอจริงๆฉันยังไม่เคยมีแฟนจริงๆแต่บางทีก็อยากจะมีนะแต่ไม่ค่อยมีคนสนใจหลังจากปล่อยให้ทั้งสองคนคุยกันได้สักพักหนึ่งนะครับทางด้านคุณน้องสาวก็เลยได้บอกว่าสองคนคุยกันต่อเลยนะเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนจากนั้นทางด้านคุณน้องสาวก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำส่วนนางเอกของเราพอเห็นว่าน้องสาวเดินออกไปนะครับก็เลยเดินตรงเข้ามาหาพระเอกแล้วก็ได้ถามนะครับว่าเธอสองคนเนี่ยเคยไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเปล่าเคยจูจุ๊บกันหรือยังพระเอกของเราก็รีบปฏิเสธเลยนะครับว่าเราสองคนยังไม่เคยจุ๊บกันเลยครับขนาดจับมือผมก็ยังไม่เคยเลยพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะแต่ว่านางเอกของเราไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับเพราะว่าเธอเองก็ได้บอกไป ว่าถ้าอย่างนั้นฉันก็มีสิทธิ์ในตัวเธอใช่ไหมจากนั้นนางเอกของเราก็พุ่งเข้ามาจูจุบโดยที่พระเอกของเราก็ยังไม่ทันตั้งตัวนะครับจนมันเองก็ตกกระจายนะครับจากนั้นก็ได้ยินเสียงคุณน้องสาวเดินออกมานะครับนางเอกของเราก็เลยรีบกลับมานั่งเก้าอี้นะครับแล้วไปบอกกับคุณน้องสาวว่าเราสองคนคุยเรื่องสมัยเด็กอยู่แน่แฟนของเธอเขาก็อยากเห็นอัลบั้มเราสองคนตั้งแต่ตอนเด็กเธอไปหยิบรูปพวกนั้นมาดูหน่อยสิมันอยู่ในห้องนอนฉันทางด้านคุณน้องสาวก็ไม่อยากจะไปเท่าไหร่นะครับก็เลยหันไปถามพระเอกของเราว่าเธออยากจะดูจริงๆหรอพระเอกของเราก็ยังไม่ทันได้ตอบคุณพี่สาวก็พูดแทรกขึ้นนะครับว่าแฟนมาบ้านทั้งทีก็ตามใจเขาหน่อยรีบๆไปเอามาเถอะนะจากนั้นทางด้านน้องสาวก็เลยเดินไปหาอัลบั้มรูปนะครับส่วนนางเอกของเราเห็นว่าคุณน้องสาวพ้นสายตาแล้วก็เลยเดินเข้ามาหาพระเอกซึ่งพระเอกของเราก็ปฏิเสธนะครับแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจเปิดอันติใส่นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยทางด้านนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปอาบน้ำนะครับส่วนทางด้านพระเอกกับคุณแฟนก็นั่งดูอัลบั้มรูปได้สักพักหนึ่งนะครับทั้งสองคนก็เลยเข้ามานอนดูหนังต่อในห้องนอนนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงพี่สาวตะโกนบอกว่าฉันอาบน้ำเสร็จแล้วนะทั้งสองคนเข้ามาอาบน้ำต่อได้เลยจากนั้นทางด้านคุณแฟนก็เลยได้บอกกับพระเอกของเรานี่ครับว่าเธอจะไปอาบน้ำพร้อมฉันหรือเปล่าพระเอกของเราก็รีบปฏิเสธเลยนี่ครับว่าเดี๋ยวพี่สาวก็ว่าเอาหรอกมาบ้านครั้งแรกก็จะทำอะไรโจ่งแจ้งขนาดนั้นทางด้านคุณแฟนก็เลยได้บอกว่ามันก็ใช่นะเดี๋ยวเธอรอฉันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะรีบอาบน้ำจากนั้นทางด้านคุณแฟนก็เลยรีบเดินออกไปนะครับส่วนพระเอกของเราก็นั่งเล่นมือถือได้สักพักหนึ่งนั่นเลยครับเป็นนางเอกของเราเปิดประตูเข้ามาพระเอกของเราก็ตกใจนี่ครับก็เลยได้ขอร้องนางเอกของเรานี่ครับว่าอย่าทำแบบนี้เลยแต่ว่าเธอเองก็ไม่สนใจเหมือนเดิมนี่ครับเปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ที่กินเวลาไปนะครับสองวันต่อมานะครับทางด้านพระเอกของเราก็เข้ามาหาคุณแฟนนะครับทางด้านนางเอกของเราก็เลยเดินออกมาต้อนรับนะครับเราก็ได้ถามว่าวันนี้ทั้งสองคนจะไปไหนพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าเราสองคนจะไปดูหนังกันนะครับนางเอกของเราก็เลยตะโกนบอกน้องสาวนะครับว่าแฟนเธอมาถึงแล้วนะทางด้านคุณแฟนก็เลยรีบวิ่งมานะครับแล้วก็ได้ขอโทษพระเอกของเราไปว่าฉันยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวเลยฉันขอเวลาแป๊บนึงนะฉันต้องขอโทษด้วยไม่คิดว่าเธอจะมาเร็วขนาดนี้พระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันนั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้จากนั้นทางด้านคุณแฟนก็เลยรีบวิ่งไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนะครับส่วนนางเอกของเราก็เหมือนจะเห็นจังหวะที่ดีนะครับก็เลยได้จ้องหน้าพระเอกแล้วก็ได้แอบอมยิ้มนะครับทางด้านพระเอกของเราหันมาก็ตกใจนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าระหว่างที่รอเธอมากับฉันหน่อยสินานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมานะครับทางด้านพระเอกของเราก็มาหานางเอกทางด้านนางเอกของเราก็เลยเดินออกมาถามนะครับวันนี้เธอก็รู้นี่ว่าน้องสาวฉันทำงานพาร์ทไทม์วันนี้เธอเข้ามาทำอะไรหรอพระเอกของเราก็อ้ำอึ้งนะครับทางด้านนางเอกของเราก็ได้บอกว่าพูดความจริงมาเถอะนะวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านหรอกพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าผมคิดถึงพี่ผมก็เลยอยากจะมาหาพี่นะครับพอนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยส่งยิ้มให้แล้วก็ได้เปิดอันติไซนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ